เลยลมก็แรง เร่งสปีดในการกินนิดนึงฝนฟ้าดังมากๆค่ะทุกคนจ๋า เดี๋ยวแม่เปิ้ลจะรีบทานแล้วเดี๋ยวแม่เปิ้ลจะไปดูอีกทีตกดังมากๆจริงๆเลยนะ แม่เปิ้ลจะให้เพื่อนๆดูแซลมอนนะคะ น่าทานไหม เสียดายไม่มีเวลาทำน้ำจิ้มซีฟู้ดว่าจะทำนะว่าแม่เปิ้ลลืมอะไรหรือเปล่า ระหว่างที่ทานข้าวทานปลาเสร็จแม่เปิ้ลก็จะทานขนมหวานอีกอย่างหนึ่งนะ คือข้าวเหนียวมะม่วงค่ะ เดียวไม่ใช่เกือบหมดสิ คือทานหมดเลยค่ะทุกคนจ๋า กินกับปลาแซลมอนดองยิ่งอร่อยนะคะทุกคน ฝนตกดีจริงๆ คุณแฟนเขาเอามาให้นะ อร่อย แต่เมื่อกี้คือรู้สึกหนาวไง ก็เลยแบบเหมือนขนลุกอะไรเงี้ย เอ้ย อร่อยค่ะ มะม่วงหวาน มีดองแซลมอนนะจ๊ะ นี่แหละ นี่แหละ ที่แม่เปิ้ลบอกว่าลูกสาวเป็นคนทำนะคะ เราก็กินกับข้าวได้ แม่เปิ้ลมี ทุกคนคะ วันนี้แม่เปิ้ลมีแซลมอนดองนะคะ ฝีมือลูกสาวจ้า จะตกแล้วลมก็แรงมากๆ ฟ้าฝนเสียงดังมากเลยค่ะ ทุกคนต้องปิดหูไว้นะคะ หิวก็หิวนะทุกคนบอกเลยว่าแม่เดียวไม่ใช่เกือบหมดสิ คือทานหมดเลยค่ะทุกคนจ๋า กินกับปลาแซลมอนดองยิ่งอร่อยนะคะทุกคน ฝนตกดีจริงๆ เดียวไม่ใช่เกือบหมดสิ คือทานหมดเลยค่ะทุกคนจ๋า กินกับปลาแซลมอนดองยิ่งอร่อยนะคะทุกคน ฝนตกดีจริงๆ เดียวไม่ใช่เกือบหมดสิ คือทานหมดเลยค่ะทุกคนจ๋า กินกับปลาแซลมอนดองยิ่งอร่อยนะคะทุกคน ฝนตกดีจริงๆ ด้านนอกเปียกหมดเลย โอ้ย เตากงเตาแก๊สแม่เปิ้ลก็ไม่ได้ปิด กระทงกระทะชั้นล้มระเนระนาดเลยค่ะ วันนี้ฝนตกลมแรงนะคะ ตามที่เขาได้ประกาศเลยนะว่าวันที่ 19 20 ฝน แม่เปิ้ลกระดกรอเรือผิดนะเนี่ย ลูกสาวจ้ะ ลูกสาวแม่เปิ้ลเป็นคนทำนะคะ ดองแซลมอน เขาบอกว่าต้องหั่นถึงนะว่าแม่เปิ้ลลืมอะไรหรือเปล่า ระหว่างที่ทานข้าวทานปลาเสร็จแม่เปิ้ลก็จะทานขนมหวานอีกอย่างหนึ่งนะ คือข้าวเหนียวมะม่วงค่ะ อร่อยหมดเลย <laughs> อร่อยจริงๆค่ะ แม่ทานเกือบหมดเลยนะ คนเดียวไม่ใช่เกือบหมดสิ คือทานหมดเลยค่ะทุกคนจ๋า กินกับปลาแซลมอนดองยิ่งอร่อยนะคะทุกคน ฝนตกดีจริงๆ พริกกระเทียมใส่ด้วยนะแม่ ระหว่างที่พูดไปนี่ฝนก็ตกแรงมากๆเลยค่ะทุกคน แม่เปิ้ลวิ่งเก็บของไม่ทันเลย แม่เปิ้ลกระดกรอเรือผิดนะเนี่ย ลูกสาวจ้ะ ลูกสาวแม่เปิ้ลเป็นคนทำนะคะ ดองแซลมอน เขาบอกว่าต้องหั่นตามที่เขาได้ประกาศเลยนะว่าวันที่ 19 20 ฝนทำคลิปนิดนึงนะ นี่ฝีมือลูกสาวคนเล็กค่ะ เป็นคนตำให้แม่นะคะตำถั่วจ้า อร่อยใช้ได้นะคะค่ะทุกคนและฝนก็สาดนะคะ สาดเข้ามาตรงเครื่องซักผ้าแม่เปิ้ลแม่เปิ้ลต้องวิ่งออกไปดึงผ้ากันฝน ตัวเปียกหมดเลยจ้ะพริกกระเทียมใส่ด้วยนะแม่ ระหว่างที่พูดไปนี่ฝนก็ตกแรงมากๆเลยค่ะทุกคน แม่เปิ้ลวิ่งเก็บของไม่ทันเลยตกดังมากๆจริงๆเลยนะ แม่เปิ้ลจะให้เพื่อนๆดูแซลมอนนะคะ น่าทานไหม เสียดายไม่มีเวลาทำน้ำจิ้มซีฟู้ดว่าจะทำอร่อยหมดเลย <laughs> อร่อยจริงๆค่ะ แม่ทานเกือบหมดเลยนะ คนมีดองแซลมอนนะจ๊ะ นี่แหละ นี่แหละ ที่แม่เปิ้ลบอกว่าลูกสาวเป็นคนทำนะคะ เราก็กินกับข้าวได้แม่เปิ้ลมีอะไรแม่เปิ้ลทานได้หมดเลยนะทุกคนนะลูกๆเขาจะชอบทานนะคะ แล้วนี่ก็ทานไปได้ครึ่งหนึ่งแล้ว นึกได้ว่ายังไม่ได้ทำคลิปเลย เดี๋ยวขอเอาไว้ใช้ในโอกาสต่อไปค่ะ ให้ลูกทำให้ทานอีก ลูกทำอะไรให้คืออร่อยหมดเลยนะจ๊ะ ได้ยินไหมอร่อยดังมากๆจริงๆเลยนะ แม่เปิ้ลจะให้เพื่อนๆดูแซลมอนนะคะ น่าทานไหม เสียดายไม่มีเวลาทำน้ำจิ้มซีฟู้ดว่าจะทำพริกกระเทียมใส่ด้วยนะแม่ ระหว่างที่พูดไปนี่ฝนก็ตกแรงมากๆเลยค่ะทุกคน แม่เปิ้ลวิ่งเก็บของไม่ทันเลยอะไรแม่เปิ้ลทานได้หมดเลยนะทุกคนนะลูกๆเขาจะชอบทานนะคะ แล้วนี่ก็ทานไปได้ครึ่งหนึ่งแล้ว นึกได้ว่ายังไม่ได้ทำคลิปเลย เดี๋ยวขอ แม่เปิ้ลกระดกรอเรือผิดนะเนี่ย ลูกสาวจ้ะ ลูกสาวแม่เปิ้ลเป็นคนทำนะคะ ดองแซลมอน เขาบอกว่าต้องหั่น เดี๋ยวไปกินข้าวกันดีกว่า นี่เลยกับข้าวของแม่เปิ้ลวันนี้นะคะ เอาไว้ใช้ในโอกาสต่อไปค่ะ ให้ลูกทำให้ทานอีก ลูกทำอะไรให้คืออร่อยหมดเลยนะจ๊ะ ได้ยินไหมอร่อยเดียวไม่ใช่เกือบหมดสิ คือทานหมดเลยค่ะ ทุกคนจ๋า กินกับปลาแซลมอนดองยิ่งอร่อยนะคะ ทุกคน ฝนตกดีจริงๆนะว่าแม่เปิ้ลลืมอะไรหรือเปล่า ระหว่างที่ทานข้าวทานปลาเสร็จแม่เปิ้ลก็จะทานขนมหวานอีกอย่างหนึ่งนะ คือข้าวเหนียวมะม่วงค่ะ ทุกคนคะ วันนี้แม่เปิ้ลมีแซลมอนดองนะคะ ฝีมือลูกสาวจ้า อร่อยหมดเลย <laughs> อร่อยจริงๆค่ะ แม่ทานเกือบหมดเลยนะ คนดีอร่อยนะคะ ข้าวเหนียวก็เข้ากันดีมากๆเลย ตกดังมากๆจริงๆเลยนะ แม่เปิ้ลจะให้เพื่อนๆดูแซลมอนนะคะ น่าทานไหม เสียดายไม่มีเวลาทำน้ำจิ้มซีฟู้ดว่าจะทำตามที่เขาได้ประกาศเลยนะว่าวันที่ 19 20 ฝน แม่เปิ้ลกระดกรอเรือผิดนะเนี่ย ลูกสาวจ้ะ ลูกสาวแม่เปิ้ลเป็นคนทำนะคะ ดองแซลมอนเขาบอกว่าต้องหั่นเอาไว้ใช้ในโอกาสต่อไปค่ะ ให้ลูกทำให้ทานอีก ลูกทำอะไรให้คืออร่อยหมดเลยนะจ๊ะ ได้ยินไหม อร่อยดีอร่อยนะคะ ข้าวเหนียวก็เข้ากันดีมากๆเลย ทำคลิปนิดนึงนะ นี่ฝีมือลูกสาวคนเล็กค่ะ เป็นคนตำให้แม่นะคะตำถั่วจ้า อร่อยใช้ได้นะคะ เออเหอะข้าวของที่ระเนระนาดก็ไม่ได้เก็บไม่เป็นไร แต่ที่ฉันลืมไปได้ยังไง คือว่าลืมดึงผ้ากันฝนลงงานให้เสร็จก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยทำให้ลูกสาวค่ะ ลูกสาวเขาอยากกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยจริงๆเลยนะ หรือเราหิวข้าวค่ะทุกคน ด้านนอกเปียกหมดเลย โอ้ยเตากงเตาแก๊สแม่เปิ้ลก็ไม่ได้ปิด กระทงกระทะชั้นล้มระเนระนาดเลยค่ะ วันนี้ฝนตกลมแรงนะคะทำคลิปนิดนึงนะ นี่ฝีมือลูกสาวคนเล็กค่ะ เป็นคนตำให้แม่นะคะตำถั่วจ้า อร่อยใช้ได้นะคะค่ะทุกคนและฝนก็สาดนะคะ สาดเข้ามาตรงเครื่องซักผ้าแม่เปิ้ลแม่เปิ้ลต้องวิ่งออกไปดึงผ้ากันฝน ตัวเปียกหมดเลยจ้ะเออเหอะข้าวของที่ระเนระนาดก็ไม่ได้เก็บไม่เป็นไร แต่ที่ฉันลืมไปได้ยังไง คือว่าลืมดึงผ้ากันฝนลง เอาไว้ใช้ในโอกาสต่อไปค่ะ ให้ลูกทำให้ทานอีก ลูกทำอะไรให้คืออร่อยหมดเลยนะจ๊ะ ได้ยินไหมอร่อยเออเหอะข้าวของที่ระเนระนาดก็ไม่ได้เก็บไม่เป็นไร แต่ที่ฉันลืมไปได้ยังไง คือว่าลืมดึงผ้ากันฝนลงนะว่าแม่เปิ้ลลืมอะไรหรือเปล่า ระหว่างที่ทานข้าวทานปลาเสร็จแม่เปิ้ลก็จะทานขนมหวานอีกอย่างหนึ่งนะ คือข้าวเหนียวมะม่วงค่ะ ตกดังมากๆจริงๆเลยนะ แม่เปิ้ลจะให้เพื่อนๆดูแซลมอนนะคะ น่าทานไหม เสียดายไม่มีเวลาทำน้ำจิ้มซีฟู้ดว่าจะทำเอาไว้ใช้ในโอกาสต่อไปค่ะ ให้ลูกทำให้ทานอีก ลูกทำอะไรให้คืออร่อยหมดเลยนะจ๊ะ ได้ยินไหมอร่อยเปียกเลยจ้ะ ไม่รู้จะบรรยายยังไง เครื่องซักผ้าก็เปียกฝนสาดเข้าบ้าน มัวแต่กินไม่ได้ดูไงคะทุกคนโอ้ยมีดองแซลมอนนะจ๊ะ นี่แหละ นี่แหละ ที่แม่เปิ้ลบอกว่าลูกสาวเป็นคนทำนะคะ เราก็กินกับข้าวได้แม่เปิ้ลมีแอปเปิ้ลหิวมากบ่าย 2ยังไม่ได้ทานข้าวเที่ยงเลยค่ะทำงานไปด้วยฟังไปด้วยเสียงที่แม่เปิ้ลอัดไว้ตอนแรกมันไม่ได้ยินเลยค่ะทุกคนฝนตกดังมากๆจริงๆเลยนะแม่เปิ้ลจะให้เพื่อนๆดูแซลมอนนะคะน่าทานไหมเสียดายไม่มีเวลาทำน้ำจิ้มซีฟู้ดว่าจะทำอร่อยหมดเลย <laughs> อร่อยจริงๆค่ะแม่ทานเกือบหมดเลยนะคนจะตกแล้วลมก็แรงมากๆฟ้าฝนเสียงดังมากเลยค่ะทุกคนต้องปิดหูไว้นะคะ หิวก็หิวนะทุกคนบอกเลยว่าแม่พริก กระเทียมใส่ด้วยนะแม่ระหว่างที่พูดไปนี่ฝนก็ตกแรงมากๆเลยค่ะทุกคน แม่เปิ้ลวิ่งเก็บของไม่ทันเลย เออ แน่ๆเลยลืมค่ะลืมทุกคนแม่เปิ้ลลืมฝนตก ฝนสาดไม่เป็นทิศไม่เป็นทางเลยนะคะฝนสาดไปทั่วเลยพริก กระเทียมใส่ด้วยนะแม่ระหว่างที่พูดไปนี่ฝนก็ตกแรงมากๆเลยค่ะทุกคน แม่เปิ้ลวิ่งเก็บของไม่ทันเลยทำคลิปนิดนึงนะ นี่ฝีมือลูกสาวคนเล็กค่ะเป็นคนตำให้แม่นะคะตำถั่วจ้าอร่อยใช้ได้นะคะงานให้เสร็จก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยทำให้ลูกสาวค่ะลูกสาวเขาอยากกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด อร่อยจริงๆเลยนะหรือเราหิวข้าวค่ะทุกคนจะตกแล้วลมก็แรงมากๆฟ้าฝนเสียงดังมากเลยค่ะทุกคนต้องปิดหูไว้นะคะ หิวก็หิวนะทุกคนบอกเลยว่าแม่ค่ะทุกคนและฝนก็สาดนะคะสาด